ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ อ่ะมีน้อยมาแล้วมีน้อยมาแล้วค่ะ มินน้อยกลอยจ้า
ได้ไหมเพราะว่ามันเย็นนะ
มินรีบกินข้าวลูกเร็ว
24 นาที7:24
เออ โอ้โหอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ โอ้โหวันนี้มินน้อยทานข้าวเองด้วยเยี่ยม
อร่อยค่ะลูก
เอาย่าเข้าเฟรม โอ้ยอร่อยเลยกัดกินเองด้วย สุดยอดเลย อืม
อ้าวขอบคุณนะคะขอบคุณคุณอะไรเนาะ
โอ้ยแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
ภาษาอังกฤษ ให้ สติกเกอร์ย่ามาขอบพระคุณจ้า
อืมอร่อยเลยอร่อยเลย
คุณนา
อืม อร่อยเลย
โอ้เอามือไปอีก
แล้วแม่อุ่นอยู่
<laughs> โอ
อันนี้ นะนาปลา
้ ย
ฝากไปเลย
โอ้ย
โอ้เขาเอาอาหารว่างให้ลูก
เมื่อคืนไปห้องไม่อยากจะกลับ
เอาตัวนี้เขาได้สองถ้วยหมด
ไม่อยากจะกลับ เออเขาบอกว่าเออหนูจะนอนกับป้าแอนได้ไหมยังไม่ได้อาบน้ำเลยหนูอาบแล้ว
เห็นที่เมื่อคืนนี่อันนี้ถ้วยน้ำจิ้มสองถ้วยไป
<laughs> ก็เลยบอกว่า ไม่ได้
อ่าพูดเสื้อเนื้อปูเห็นไหม
ต้องไปอาบน้ำ เมื่อคืนใครอยากอยู่ ฮะเมื่อคืนใครอยากจะอยู่โอ้โห เมื่อวานได้ค่าขนมเยอะเลยนะเนี่ย
ขอบคุณ FC เนาะที่ให้ค่าขนมน้องมิน
<laughs> ได้ค่าขนมเยอะเลยเมื่อวานเนี้ย
เมื่อวานนี้ขึ้นเวทีน้องมินก็เต้นนะเมื่อวาน
เออเฮ้ย
เต้นจืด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  baby shark จืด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 เบ shark จืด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 อ่ะทำยังไงเต้นยังไงเมื่อวาน
เจ็ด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  เบบี้เช็ดเจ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 ็ด เร็วเต้นเร็ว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 เต้นหน่อยเต้นหน่อย
baby shark
เจ็ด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 เบบี้เจ็ด
ไอ้ทำยังไงเมื่อวาน
เอา
โอ้ยมินน้อย เก่งนะ
baby shark
ลูกเกาะอีกแล้วลูกเกาะ
ทำยังไง
มินน้อยเก่งนะ
อีกแล้ว
ไปไม่ทันเขาบางวันน่ะ
ฮะ
ไปไม่ทันเขาบอก
ท่านแต่ว่าคนที่ยืนเคียงข้างแบบเขามันมีพรเขาไม่มีอะไรยืนจะซื้ออยู่เนาะ
เขาไม่เต้นเหรอ
เออมันเลยเหลบไปเหลบไปเลยเห็นเขาเต้นมันก็เอาแล้วแล้ววันนี้
อืม
พอเพียงกระจบไว้ได้ไหน
อ่ะลองเต้นให้ดูหน่อยเลยลูก
ท่าน อ่ะทำยังไง baby shark เมื่อวาน
เขินแล้วเขินแล้ว
ไอ้ไม่เขิน
ไม่น่าล่ะเมื่อเย็นพานั่งรถเล่นเขาร้องเบบี้แชทแชทแชท แชท
Baby shark baby shark ดื้อดื้อดื้อ
เออ
ไปชิโร่
เอาเลย รอตรงนี้แหละเดี๋ยวไปเอารถมาเดี๋ยวไปเอารถมา
มินน้อยไปป่ะมินน้อยไปไหมลูก ไปไหมคะ
โอ้โห ไหนกินข้าวยังกินข้าวยังเร็ว
ไปวานอนกันไหม ไปวานอนกันไหม
วันนี้ใส่ชุด
ให้แม่ดาอุ้มหน่อยสิ
วันนี้ใส่ชุดพระวันนี้ใส่ชุดพระ
ไม่ให้อุ้มเออไม่อุ้มเออโอเค
โอ้ก็ไม่
เออ อ้าว
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
น้อยจะให้ป้าแอนไปส่ง
อะไรนะ
บ๊ายบายหน่อย
มินน้อยมากินข้าวก่อน
ยังไม่ได้ไปต้องกินข้าวก่อน
ต้องกินข้าวก่อนนะ
นะ
เร็วเร็วเร็วสุกแล้วเนี่ยสุกแล้ว
ไม่ยังไม่เห็นกินอะไรเลย เนี่ยเดี๋ยวป้าแอนจะเอารถเนี่ยไปส่งมินน้อยขึ้นรถที่โรงเรียนขึ้นรถ ดีไหมคะ
กินไข่ดาวหรือกินอะไรกินไข่ดาวไหม
ดีไหม ต้องกินข้าวก่อน
กินไข่ดาวหรือกินปู
ขอบคุณนะคะ
โอ้จ้ะ
มาถ้ามินไม่กินข้าวป้าแอนจะไม่ไปส่งนะลูก
แม่เปรี้ยวจะมาแล้ว
หนูจะไม่ได้ไปขี่รถสามล้อกับป้าแอนนะ
เนี่ยบรรยากาศชิ่ง ชิ่ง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 เลยชิ่งเลย
จะไม่ได้ซิ่งนะ
เอาข้าวมาตรงนี้
อืม
เอากล้องมาตรงนี้ด้วยเอากล้องมาตรงนี้ด้วยป้าดามา เขาบอกเอาข้าวมาตรงนี้เร็วๆ ได้แล้วได้แล้ว เออแล้วอาปากรอแล้วเนี่ย
โอ้อ้าปากรอเลยโอ้โหอ้าปากรอเลย
อาปากรอแล้วเร็วๆ เก่งมากลูกเก่งมาก
อ้าปากรอแล้วนะย่าเหมือนลูกนกเลย
เออนี่ใครโอ้โหดูในกระจกเลยนะเนี่ย โอ้อยากกินขนมด้วย
อุ้ยได้เลยค่ะ
เออ ดู
แสนอร่อยลูก
อร่อยเลย อ้ำ
น่ารักจัง
เอาข้าวมาแล้วข้าวมาแล้วพี่น้อง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
คนอะไรน่ารักจัง
น่ารักจังแต่เพียงเจอ
แต่เพียงเจอ ภาพของเธอยังนึก
เออยังนึกแต่ละแต่ละแต่ละ อ่ะมาแล้วข้าวมาแล้วลูกเอาขนมไว้ก่อน
ขนมไว้ก่อนข้าวก่อน
ขนมไว้ก่อนกินข้าวก่อน โอ
โอ
จำลอง้ปูกินไข่ปูกินไข่ปู
้มีปูด้วย ร้อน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 
ร้อนร้อนร้อนเฉียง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 เออเฉียง
ร้อนเพราะว่ามันอันนี้
เออ
กินอันนี้เหรอ
แม่มาแล้วแม่มาแล้วนี่ แม่เห็นหนูกินข้าวแม่ก็บอกว่าลูกสาวแม่เก่งจังเลย เอ้ แม่มาแล้วแม่มาแล้วกินข้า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 วอ่ะอ้ำอ้ำอ้ำ
ฉัน
กินข้าวเร็ว กินข้าว ไหนหมดยังอ้าปากอ้าปากรอย่าชี้เลยโอ้
อ้าปากเอ้ ยเก่ง
ย
ปูด้วยปู
เก่งเก่ง
ป
ด้วย
ู
กว้างๆกว้างๆนี่ไงปูมีปูอยู่มีปูอยู่
เอามีปูอยู่ตรงนี้มีปูอยู่ตรงนี้นี่ อ้าปากโอ้
อื
เก่งเก่งเก่ง
อ้าม
เก่งมากเลย
ม กินแข่งกันเลยกับแม่ดา
เก่งเก่งเว้ยเก่งเว้ย
กินข้าวก่อน
อ๋อพาหนูซิ่งต้องกินข้าวก่อนเดี๋ยวป้าแอนจะพาไปซิ่งตรงนั้นเลย เดี๋ยวจะพาขี่ไปทางนู้นตรงถนนใหญ่เลย
กินข้าวก่อน ไปส่ง ป้าแอนจะไปส่งที่บ้านม่วงเลยถ้าหนูเก่ง
โอ้
หืม
ถ้าห
ไปด้วยนะไปด้วยนะ
นูกินข้าวเยอะหนูจะได้ขี่รถสามล้อไปถึงบ้านม่วงเลย
ไปด้วยนะไปบ้านม่วงอ่ะ
ต้องตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้านะลูกนะ
ให้มีบุญกับน้องจำปานั่งข้างหลังเนาะ
เออ
เนาะ
เออ
ให้น้องมีบุญกับน้องจำปานั่งข้างหลัง
แล้วก็ใครให้ใครไปด้วยให้ใครไปด้วย
ย่าชี้ ให้ใครไปด้วยให้ใครไปด้วย
อ๋อให้แม่ดาไปด้วย
เอ
ไปด้วยไปหมดเลยโอ
ไปหมดเลย
อ
้ อ่ะเคี้ยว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 
ยายดาจะพาน้องมีบุญไปทำมัน
อ่ะทำไง Baby shark จุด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  baby shark อ่ะทำเมื่อวานมีเต้นยังไง baby shark ไหนเลยแล้ว เออเก่ง
เอ๊
เก่งจังเลย
เก่งเก่ง เก่งเก่ง เมื่อวานน้องกล้าแสดงออกเต้นอยู่บนเวที
อืม
คนก็เยอะ
เดี๋ยวเขาจะทั้งร้องทั้งเต้นนะ
เก่งมากเก่งมาก
พอ ขึ้นอนุบาลสองน้องก็จะคงจะร้องเพลงได้
เก่งมาก
ทั้งร้องทั้งเต้นเขาเก่ง
มีน้อยต้อง หัดร้องเพลงนะ
มีพรสวรรค์นะมีน้อยนะมีพรสวรรค์
เกาแล้วเกาหัวบอก
ในด้าน ร้องเพลง
อ๋อกินข้าวก่อนเดี๋ยวดื่มน้ำด้วย
อีกคำหนึ่งเอาน้ำ
กินข้าว
นี่
มา
ก่อนกินข้าวก่อน
นี่แหละดาวดวงใหม่ที่ทุ่งนาจำปาดงของเรา
เดี๋ยวจะพาไปขี่รถเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
คอยดูนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นกินข้าวก่อนเอาน้ำมา เอาน้ำมาให้ดื่มหน่อยเร็ว ป้าดาเอ้ยเอาน้ำให้หลานหน่อย เดี๋ยวข้าวติดคอ
คำหนึ่งอีกคำหนึ่งคำนี้สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย เอาคำนี้สุดท้ายลูก
<laughs>
อิ่มแล้วค่ะเปรี้ยว
อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้วล่ะค่ะ
โอ้อิ่มแล้วค่ะ ไป
ให้กำลังใจน้องแอดมินด้วย
แปรอยากกินเหรอลูกโห
เนี่ยกินข้าวได้หลายคำแล้ววันนี้
แปรอยากกิน
ผู้โดยสาร bye bye ยัง
น้องมีบุญกับน้องจำปา
ไปเราไปขึ้นรถตู้กันไปโอ้ดีใจได้นั่งรถมานะ ได้นั่งรถมาดีใจด้วยนะเห็นไหมลุงพันธุ์มาส่งแล้วลุงพันธุ์มาส่งหนูด้วยนั่นน่ะ ลุงพันธุ์มาส่งหนูด้วยนะนั่นน่ะเห็นไหมมาแล้วนั่น เฮ้ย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 จ๊ะเอ๋ มาส่งลูกหลานนะ
สนุกไหมไปโรงเรียน
เขิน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 อยู่ตรงนี้แล้วลูกค้าอยู่นี่แหละ อืม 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 อืมอืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไม่ใช่เบ๊ะนะ <laughs> ไหนดูดิไหนดูไหนดู ว้ายลิปสติกติดเลย เดี๋ยว ลิปสติกติดแก้มแล้วเนี่ย จ๋าบอก FC ว่ามินน้อยจะไปโรงเรียนแล้วนะคะบอกมินน้อย จ้าบอก FC ว่ามินน้อยจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาเนาะตอนเย็นกลับมาแล้วก็เดี๋ยวพาขี่รถเล่นอีกไหม เย็นเนาะหลังเลิกเรียนนะคะ ไม่งอแงนะลูกเนาะจ้ะ หนูไปเรียนหนูจะได้ มีความรู้นะลูกนะมีวิชาโตขึ้น หนูก็จะได้ มีความรู้ติดตัวเยอะๆนะขอให้หนูตั้งใจเรียนนะลูกนะ นะคะลูก โอเค โอเคค่ะ <laughs> มีน้อยเก่งที่สุดเลย ขึ้นบนนี้ไหมขึ้นบนนี้ไหม ขึ้นไหมฮะขึ้นบนนี้ไหม ขึ้นได้นะมินน้อยยืนได้มินน้อยเคยยืนหรือยัง ฮะลื่นที่ไหนไม่ลื่น อ่ะลองยืนดิ หนึ่งสอง สาม โอ้สุดยอดเลยสุดยอด เห็นไหมไม่ตกด้วย นี่เห็นไหมไม่ตกดอก นี่ไงป้าแอนอยู่ตรงนี้ไง มีน้อยก็เล่นได้ มันเปียกอันนี้มันเปียกลูกเพิ่งล้างจะไม่ต้องนั่งนะไม่ต้องนั่งนะ Baby Shark อ่ะเต้นอยู่บนเหมือนเวทีเลยแล้วเร็วเต้นอย่างเงี้ย Baby Shark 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 Baby Shark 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 เร็วไหนเต้นยังไงที่โรงเรียนอ่ะ Shark Baby Shark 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 Baby Shark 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 Baby เอาไม่ลืมผ้าห่มอีกพี่น้อง อ่ะเต้นเร็วเร็วลุงพันธุ์มาดูแล้วเร็ว ไหนทำยังไงแล้วป้าแอนจะเต้นด้วยเร็วเร็ว ไหนหันมาก่อนหันมา ไหนคุณครูสอนยังไงเมื่อวานคุณครูสอนยังไง ทำยังไง Baby Shark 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 Baby Shark Shark อย่างนี้บอก ไหนเร็วเร็ว ดูตูดดูตูด ดูสายตูด เร็วเขินลุงพันธุ์มาก็เขินเลยเห็นไหมเนี่ย
มิน มินจ๋า
เร็ว
มินเอ้ย
เร็วหันมาเร็วลุงพันธุ์มองอยู่เร็วเขินเขินเขินอ่ะนะเขิน
แล้วชุดลายลายไอ้สีส้มๆนี่ไปโรงเรียนเมื่อวานสนุกไหม
ไปโรงเรียนไหนคะ
เมื่อวานไปโรงเรียนเนี่ยสนุกไหม
อ๋อไปโรงเรียนไหนไม่ได้ไปโรงเรียนไหนเลยค่ะ
โอ้
มีแต่โรงเรียนขององค์ปู่ค่ะ
ครับ
เรียนการปูนวิชาการปูนค่ะเมื่อวานนี้ <laughs> กับวิชาการเทปูนทำยังไงบ้าง <laughs> อะไรคะอะไรคะโอ้โห ลงแล้วลงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะบ๊ายบายมินน้อยบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาต้องไปโรงเรียนลูกเป็นเด็กดีเดี๋ยวป้าตอนเย็นมาป้าแอนจะพาขี่รถเล่น ป้าแอนสัญญาว่าจะพาน้องมินน้อยขี่รถเล่น เอารถคันใหญ่ขี่เลย ไปแล้วนะคะมิ้นน้อย ไปโรงเรียนแล้ว ไปโรงเรียนแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็เอาไปส่งนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ